ข้อต่อไปครับ โลหะชนิดหนึ่งมีค่ามอดูลัสของยัง2คูณ10กำลัง10 นิวตันต่อตารางเมตร มีค่าความเค้นที่ขีดจำกัด3คูณ10กำลัง9นิวตันต่อตารางเมตร หากลวดนี้ยาว10เมตร พื้นที่หน้าตัด10ตารางมิลลิเมตร แขวนลวดดังกล่าวในแนวดิ่ง ให้มันยืด12ให้มันยืดความให้มันยืดเนี่ย ให้มันยืดเดี๋ยวพี่จะเติมโจทย์ไปนิดนึงให้มันยืด โดยมีความยาว สุทธิ12เมตร ต้องแขวนด้วยมวลเท่าใด จาก มีช้อยข้อนี้ ข้อ1 2.4คูณ10กำลัง3กิโลกรัม ข้อ2 4คูณ10กำลัง3กิโลกรัม ข้อ3 2.4คูณ10กำลัง4กิโลกรัม ข้อ4ลวดขาด ข้อนี้มาเริ่มกันเลย ข้อนี้ครับ เราก็ต้องวาดรูปก่อน ลวดโลหะ แขวนวัตถุมวล m แน่นอนว่าวัตถุมีมวลมันก็ต้องมีแรง เนื่องจาก โลกดึงดูดวัตถุคือแรง mg แล้วต้องมีแรงตึงเชือกคือแรง T ด้วย แรง T เนี่ยครับ มันก็จะเป็นแรงที่ใช้ในการ ยืดความยาวของเชือก ซึ่งถ้าโจทย์ข้อนี้ครับ มันสมดุลกันแสดงว่า T ต้องเป็นไงครับ T ต้องเท่ากับ mg ใช่ป่ะ ดังนั้นเรามาหา T หา T จากอะไร ก็เหมือนเดิม ยังมอดูลัสเท่ากับ F ส่วน A เดลต้า L คูณด้วย L ยังค่ายังคืออะไรครับ จากโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าโลหะชนิดหนึ่งมีค่ามอดูลัสของยัง2คูณ10กำลัง10นิวตัน ต่อตารางเมตร F หากลวดนี้ยาว10เมตร แสดงว่า L เป็น10 พื้นที่หน้าตัด10ตารางมิลลิเมตร ก็ต้องทำให้เป็นตารางเมตรโดยคูณ10กำลังลบ6แล้วคูณเดลต้า L เดลต้า L เนี่ยครับ จะเห็นได้ว่าจากโจทย์เนี่ยเขาบอกว่า ยืดสุทธิ12เมตร ยืดโดยมีความยาวสุทธิ12เมตรเนี่ยครับ แสดงว่าจากเดิมเนี่ย ลวดอ่ะมันยาว10ใช่ป่ะ แล้วมันยาวเพิ่มขึ้นเป็น12แสดงว่าส่วนที่ยาวเพิ่มขึ้นอ่ะคือ12ลบ10คือ2เมตรนั่นเอง ก็ได้สมการนี้ขึ้นมา แล้วก็มา ตัดเลขกัน 10 ก็ตัด 10 2 คูณขึ้นไปเป็น 4 คูณ 10 กำลัง 10 คูณกับ 10 กำลังลบ 6 เท่ากับ F F จึงเป็น 4 คูณ 10 กำลัง ลบ 5 เห็นได้ว่า F เท่ากับ 4 คูณ 10 กำลังลบ 5 ใช่ไหมครับ แต่ว่า F ในที่นี้คือ T ดังนั้น T เท่ากับ mg 4 คูณ 10 กำลังลบ 5 เท่ากับ พี่คิดเลขผิดนะ คือบรรทัดเนี่ยผิด 4 คูณ 10 กำลัง 10 เนี่ย คูณ 10 กำลังลบ 6 เนี่ย คือ 4 คูณ 10 กำลัง 4 ใช่ไหมครับ ไม่รู้ตัวเลขนี้มาไง มึน ก็คือ 4 คูณ 10 กำลัง 4 เท่ากับ mg ดังนั้น m ของเราคือ 4 คูณ 10 กำลัง 4 หารด้วยค่า g ใช่ป่ะครับ ค่า g คือ 10 ดังนั้น m ของเราคือ 4 คูณ 10 กำลัง 3 กิโลกรัม ดังนั้น ข้อนี้ ตอบอะไร ตอบ 4 คูณ 10 กำลัง 3 กิโลกรัม อย่างนี้ ถูกไหมครับ โอเค ถ้าตอบแบบนี้ครับ บอกได้คำเดียวเลยว่า เจ๊ง เจ๊ง เพราะว่ามันผิดครับ มันผิด เนื่องจากว่าอะไรครับ เนื่องจากว่าจากโจทย์เนี่ย ขีดเส้นใต้คำว่า ค่าความเค้นที่ขีดจำกัด เท่ากับ3คูณ10กำลัง9นิวตันต่อตารางเมตร แสดงว่าถ้ามันเกินค่าความเค้นเนี่ยครับ ลวดมันต้องขาดใช่ไหม งั้นเราต้องมาเช็คก่อนว่า มันเกินไหม ถ้ามันเกิน ก็ลวดขาด ถ้ามันไม่เกินก็ยืดได้ตามปกติ เขาบอกว่า ค่าความเค้นที่ขีดจำกัด คือ3คูณ10กำลัง9นิวตันต่อตารางเมตร แต่ว่าลวดเนี่ยมันกี่แต่ว่าลวดเนี่ยครับมัน ลวดนี้ พื้นที่หน้าตัด หรือว่า A เนี่ยครับ คือ 10 ตารางมิลลิเมตร เท่ากับ10คูณ10กำลังลบ6ตารางเมตรใช่ป่ะครับคูณ10กำลังลบ6เข้าไปเพื่อทำให้เป็นตารางเมตร ดังนั้น ความเค้นคือ3คูณ10กำลัง9เท่ากับ F ส่วนด้วย10คูณ10กำลัง ลบ6 ดังนั้น F ของเราอ่ะคือ F ณขีดจำกัดสภาพยืดหยุ่น F ณขีดจำกัดสภาพยืดหยุ่น อันนี้คือ F ณขีดจำกัดสภาพยืดหยุ่นคือ 30 คูณ 10กำลัง3เท่ากับ3คูณ10กำลัง4ใช่ป่ะครับ แต่ว่าจะเห็นได้ว่าจากแรงดึงเชือกที่เราหาไปเมื่อกี้แรงดึงเชือกคือ4คูณ10กำลัง4ซึ่ง4คูณ10กำลัง4เนี่ย มันเป็นไงครับ มันเกินขีดจำกัด เกินขีดจำกัด มันจึงเป็นไงครับ มันจึง ขาดครับ ดังนั้นข้อนี้ข้อที่ถูกต้องคือ ลวดขาดก่อน อันนี้ถูก โอเคป่ะ